บาทนี้สิเอาหลัก
โอ้บางงวดนี่บ่เอาหลายเด้อสิเอาสามคู่เท่านี้สามคู่เท่านี้
บ่
เออมึงจะให้กูเป็นงวดที่หาอีหลีบ่เอาค่ะงวดที่หาเนี่ยคือกูสิถวายหัวหมู
อืม คันถึกงวดนี่
นี่งวดนี้สิถวายหัวหมูเพราะว่าสิเอาจังๆเลยม้วนมันสิเอาสิบ่เอาหลายอันสิบ่ใหญ่น้ำมูไปเลย
ค่ะ
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปคือสิเอา สิบคูณสิบ
สี่งวดซ้อนแล้ว
สี่งวดนี้งวดงวดที่หาที่เข้ามาวันที่หนึ่ง
หนึ่งมีนานี่เป็นงวดที่ห้า
แม่นหนึ่งมีหน้านี่ว่ามันสิเฮ็ดเวียกอยู่นั่นล่ะ
เสียวจังๆคักๆเลย
เออเพราะว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่อ้อยห้าศูนย์นะคะงวดที่ผ่านมา ถูกมาแล้วสี่งวดติดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่ห้าวสันถ้างวดนี้เข้าอีกสิเลี้ยงหัวหมูเลยวสันแม่อ้อยว่านะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเขาไปรับชมรับฟังน้ำกันพร้อมๆกันเลยค่ะว่า แม่อ้อยเพิ่นจะฝันได้โตใดบอกว่าฝันได้โตงวดแล้ววสันค่ะ
ขึ้นมาหากันคือเก่า
เอา
มันจะว่าเป็นตัวเก่าติบะ
แม่สมอ้อยแม่บัวเมื่อนี่
ฝันโตงวด
ฝันต่องวด
ตองวดแล้วบ่
นี่ต่อมันขึ้นนี่ละโลดนะ มันก็เป็นจังซี่ทุกเทียนดีล่ะ
หาศูนย์ถือเป็นแสนเนาะเจ้าน่ะ
โอ้ยร้องเบิ้งซะแล้วใครตัวบ่เอาแหะล้าน
เนี่ย อืม บาทนี้สิเอาหลัก
โอ้บางงวดนี่บ่เอาหลายเด้อสิเอาสามคู่เท่านี้
บ่
หนึ่งสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์แล้วก็ นี่ละพุ่มตัวเก่านี่ละบ่นิ่มเอานี่ดอก แต่ว่าสินักหาซีเด้อ
หาซี่นี่บ่ทิมตัวนี่
บ่ทิมเพราะว่ามาฝันมาขึ้นนี่ ผู้หญิงกับผู้ชายก็เปลี่ยนสีเป็นหารบ่
อืม
นั่นล่ะ ก็มาเป็นละที่เก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
แบบเก่าเลย เออมึงจะให้กูเป็นงวดที่หาอีหลีบ่เอาค่ะงวดที่หาเนี่ยคือกูสิถวายหัวหมู
อืม คันถึกงวดนี่
นี่งวดนี้สิถวายหัวหมูเพราะว่าสิเอาจังๆเลยม้วนมันสิเอาสิบ่เอาหลายอันสิบ่ใหญ่น้ำมูไปเลย
ค่ะ
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปคือสิเอา สิบคูณสิบ
สี่งวดซ้อนแล้ว
สี่งวดนี้งวดงวดที่หาที่เข้ามาวันที่หนึ่ง
หนึ่งมีนานี่เป็นงวดที่ห้า
แม่นหนึ่งมีหน้านี่ว่ามันสิเฮ็ดเวียกอยู่นั่นล่ะ
เสียวจังๆคักๆเลย
เออเพราะว่าเป็นฝันแล้วแล้วย่ำเช้ามามือ บุเดียดตาเด็ดคือเก่าแหม่
มันสิได้บายเงิน
แต่ว่าเดียดหลายบกทุกเทียเดียดข้างขวาที่เดียดเดียวก็มาข้างซ้ายอันนี้เดียดเบิดขั้นไปเบิดน้ำมือแหม่
จนได้เก่า
เศร้า
คันฟันแบบนี้มันเป็นยังไงก็
ต่างคนต่างปวด
มันฝันแบบนี้มันวานฝันดีอยู่แล้วก็ฝันกับสิได้บายเงินโลดจังสินะ
อืม
แต่เมื่อคืนนี่ก็
บ่นี่
นอนลุกแล้วลุกอีกคอยปวด
อันผู้นี้เพิ่งไข่บ่ได้นอนปวดตีนบัดนี้
จ้า
มานอนบางสิแกล้งมาฝันบางสิแกล้งนี่มันเคยคิวนะ
ลูกเขาก็สูบยาแล้วก็แล้วไว้
ว่ามันสิเอาเนี่ย
สิได้
ไผสิว่าตัวใดก็สร้างคือจะเอาของเปื้มกับผู้นี้เท่านั้น
เพิ่มท่านได้เว้าไปเพิ่ม
ค่ะ
บ่บ่ท่านได้เว้าเปื้ม
น้องปื้มว่าท่านบอกเนาะ
อืมท่านได้เว้า
พูดอะมันดู
ลูกปื้มนี่ชัดเจนเลย
เป็นน้องเลย
อืม
น้องเปื้มนี่บ่ท่านเว้า
ขั้นมือสิได้บายเงินแสนบ่เนาะบาทนี้เนาะ
จักนะว่ากูบ่ไปหาเอาทองผู้อื่นหกหนึ่งหนึ่งหกดอกเด้อ กูหาหัวนี่มันเศร้า
น่ะ
อย่ามาหาล่อร้อนข่อยซื้อหาตัวหกตัวของเจ้าว่าซั่นดอก
อ่า
มาน้องผัวมันซื้อหน่อยสนิบัตร
สิบบาท
<laughs> บาทหามานะเมียนน้องหา
บัดหาเมียนของว่าสันของหาเมื่อสองร้อยเนาะ นั่นมึงจะจื้อบัดนี้วะ
เออ ของเจ้าของเอาเท่าใดหาศูนย์น่ะ
ของเจ้าของอันหาทุนไม่ได้เอาลายสามตัว
อืม สามตัวยังมาจ่ายเครื่องอีก
เดี๋ยวยังมาจ่ายบ่เครื่องเจ็ดสิบอยู่แต่มาห้อง
บ่
มึงหันมึงนี่นะมันได้ไปจ่ายผู้นี้ผู้นั้นบางทีนะ
อ๋อ ค่ะ
มันไม่ได้เอามองเดียวดินี่มาถือสามล้านวันนั้นนี่ละ
อาสิเขียนเลข ก่อน ถือสามล้านเตี้ย
ไอ้ว่ามันฝันดีอยู่แล้วงวด
มื้ออื่นไปเบิ่งมาล่ำปฐมนะมื้ออื่น
อยู่ไสล่ะ
ไปข้าวซ้ำข้าวนี่ล่ะ
แหม อีกละกู ขาไม่ได้เอามาตี
ไปอยู่
ขาอยู่เทิงรถ
ขายเด้อ
โอ้
ไปไป
หืม
ขายเด้อมารับไงบ่
กับปฐม
เพื่อนบอก
ปฐม
ก็มาล่ำ
ว่ามา
มันเทิงศิลป์แหม
ผู้ใดว่าปฐมเป็น
โอ้ยสอดแจ้งกับมือ
ผู้ใดเสียมาปฐมเป็นมาล่ำสิ่ง
ไป น้ำจิ้มบ่
บ่ล่ะปฐมบ่เคยมีมาล่
ปฐมมันเทิงศิลป์
ยี่ใส่ยี่ใส่
ำบ้านสำเภา
บ้านตำข้าว
ไปอยุ่สอดแจ้งเขาจะแม่มาเรื่อง
อืมเอาประชาสัมพันธ์
อ่าเอาปลาไปนอนไปพร้อม
เรื่องที่นี้ได้ผู้ใดถือเลขเนาะ
ประชาสัมพันธ์ให้บ่ล่ำน้ำพี่น้อง
เลี้ยงแล้วกินอะไรเบียร์เลี้ยง
บรรยากาศนี่คือบรรยากาศซุ่มแซวยามแลง
เลี้ยงนั่น โอ้ประธานที่ไม่ละจ้าสิบบาทเก้าบาท
แมน มันเป็น เดือนมัดปีนี่เป็นฝันดีสอง สี่งวดแล้ว
อืม
ขึ้นมาเพื่อน
นี่งวดงวดที่มานี่วันที่หนึ่งนี่มีหน้านี่คืออาจจะเป็นงวดที่ห้า
อืม
ไปรถยัง
ครับ
มันจะเป็นแบบคืออยู่น้ำมัก
ที่ไปรถยัง
กสิมอเตอร์ไซค์เจ้าของ
จาเจ็ดงวดนี่ละที่
หาเลยเด้อ สิไปหาไปรีที่บริษัทเล่นนี่หมอลำใหญ่
แม่น
สอดแจ้งมัด
มืออื่น
เมื่ออื่นปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐม เป็นอย่างเล่นทำเจ้าของ
<laughs>
บาปครับ
รถไปจะได้
โอ้ยเนาะ
บ้า
เอาบรรยากาศนี่แม่อ้อยกำลังกินข้าวแลงพอดีพี่น้องส้มแซวข้าวแลงน้ำกันเว้าตัวเลขไปน้ำ
แม่น เออเขาเลี้ยงแก่เราแก้เบียร์ไปสละ
นะครับอืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นถือเลขหลาย
แม่อ้อยตองวดเนาะ
เพิ่น เออ
เอองวดที่สี่แล้วดิ
เลี้ยงเราเลี้ยงเบียร์หมู่นี่จนได้ข้านหนีผมนี่พี่น้อง
ไอ้ขวด
ผู้ลังคนก็ได้เอารถยู่ใส่เมียเฮียน
ขวดเบียร์ได้เอาแค่มาขายซ้ำรถแหละเนาะ
เมาแห้ง อืม
ปาร์ตี้กันอยู่นี่ตีม่วน
อืม
ที่กันอยู่ตลอดนั่นละ
บ่มีทุกข์
ปาร์ตี้จนฮอดวันที่สิบแปดเนาะเจ้า
บ่มีทุกข์มีแต่สุข
อืม
มีแต่ม่วน
อืม
ถูกมีแตะมวน
อืม
แต่ม่วนเนาะ
สิปิดซอยให้กินเลยบัด
นั่น
นานน่ะ
นั่นเสียสมเรื่องไหน
เสียสม
เป็นตะอุกซื้อสิบบาทสิปิดต้อยเงินอยู่ดอก
เออ
เอาเขียนเราดินี่มีคุณพี่
เออเขียนโลด
ตัวใด
ไปเลย โอ้คนจะไปแต่ว่ามันบ่หนาวมันร้อน
สี่ห้าห้าสี่นี่แหละ
สี่ห้า
บ่หนีจักเทียเนาะสี่ห้านี่
เออ วันนี้ที่อ้ายนี่เพราะว่ามาแข้ง
โอ้ย
สี่ห้า
เอาออกความเล่าล่ะพี่น้องพอเล่ากับดวงกำลังเฮงกำลังเฮง
แล้วก็อัน ทุนซีเด้อ
ศูนย์สี่
เดินทางด้วย
จ้า
ตะวันออกเข้าแบบ
ศูนย์สี่
สี่หนึ่ง
อืม
สี่หนึ่ง
มีเท่านี้ละเรียกยายอ้อยงวดนี่
ตอนนี้
รถหัวป่าทั้งโดดทั้งว่าง
มีเท่านี้
เขียนนี่เลียตัวนี้
เน้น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 ตัวใด
มีเท่านี้ละยายอ้อยมากกระไรแล้วท่านนี่ถ้าเอามองนกบักบึ้มเท่านั้นก็จบ
ดูดดูดหัวปลาบ่คือดูดหัวบัว
สิเน้นคู่ใดบ้านี่
สิ
เน้นหาซีกับสิบสี่ยายอ้อยสิเน้นหลายนะ
เออเอา
อืม
ห้าสี่กับสี่หนึ่ง
แมน
อืม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นกลับเอา
เออ ให้นายเพื่อนเฮ็ดเอาเฮาก่อนมันอยู่เอานี่อยู่แล้วนะ
ว่าแต่ออกหนึ่งสี่เหือหาสี่มันก็อยู่ในนี่ล่ะ
มันอยู่ในเอาเดียวกันอยู่แล้วนี่
ค่ะ
เอาเมื่อนี้
เพราะว่าว่าฝันดียุ่มคืนนี่ฝันดีบัดแจ้งไหม
ครับ
อยู่เงี้ยเนาะ แหวนโหดเว้ยถ้ามันอยู่
มันหาไม่เห็นซื้ออันหัวเพชรน่ะสวย
ได้หมด
เจ้าอยู่เงี้ยใส่ไป
สวยมันก็เน่าพวกใหญ่ก็เลยว่าเอาเลยให้มัน
เท่านี้หนึ่งที่เรียก
แต่มันงามงามมันมีเท่านั้นล่ะ
เอามองลงมีเท่านี้หนึ่ง
จ้ามีเท่านี้ล่ะเพราะว่ามันฟันได้เท่านี้ว่า
ถ้า
นะ
จะตีไปแนวอื่นหลาย
ถ้าใส่โค้งสุดท้ายอีกเนาะ
จ้า
จงไว้
ถ้าใส่โค้งสุดท้ายอีก โค้งสุดท้ายก็ต้องมาอีกเด้อ
มาเด้อบัดนี้ถึงเรียกวันนี้มัดเลยมาฉลอง
ค่ะ
เอ้ยสลองคักๆตัวปิดซอยปิดฮอดถนนหลวงพอดีเด่น
เสียสมว่าปิดซอยว่าสั่น
เสียสม
เอาไฟสีมาใส่เสาหัวนี่ไว้เต้นมาสั่นมันภาพปีนเป็นเรื่อง
อืม อืม
เออ
อืม
ไม่จ้างละมงเสียลุง
จ้างลำวง จ้างลำวงเจ้าของนี่มาเต้นก็
ว่าจะวงวงเจะของนี่อีกต่างหากเด้นี่
อืมสาวลำวงนี่เด่นนี่แม่อ้อยนะ
ให้โลดเมื่อนนึงนะ
มาเบิ่งเพิ่นสิใส่กระโปรงแว่งแวะแว่งแวะไปหยัง
โอ้ยถ้ามาเบิงเด้อ
เต้นวับวับเห็นฮอดส่งในพุ่นตัว
อืม ลองเบิง
อืม
ตู้ก็มีเดี๋ยวให้
เนี่ย
อืม
ถอดเก่งให้เต้นเลย
อืม
อืม สาวลำวงนะครับแม่อ้อยนี่นะครับเลขแม่นพร้อมซี่งวดติด
เราเป็นสาวลำวงได้เนี่ย
นักร้องก็อยู่นี่ลำวงก็อยู่นี่
สี่งวดซ้อนแล้ว
อืมนักร้อง
อ่า
นักร้องก็อยู่นี่
ก็อยู่นี่
นักร้องก็อยู่นี่ใส่นักร้องเอิ้นเล่าก็เป็นนักร้องคือกัน
ดิ กินตลาดี
อืม
กินต
กิน
กินต
ลาติ
แต่ละ
ลากับกินตลอดมานำกันดี
<laughs>
สิริพรกันยังพุ่นอยู่คุ้มบนเดสิริพรแม่น้องเปื้มยายน้องเปื้มบนเดสิริพร
บ่สิริพร อ๋อ
ว่า
นั่นก็แม่นคือกันเด้อนั่นน่ะ
อืมน้องปื้มเขามาตามอีกมันบ่
เออจังพาเอาโค้งน้องปื้มโค้งสุดท้าย
ครับผม
ค่ะ
จังพามาอีกแค่นึง
อันทางไฟนี่เป็นไฟหยังนี่หางเคียง
ว่า ทางเพราะเป็นนักร้องนี่นะ
นักร้องเด้เป็นนักร้อง
เออนักร้อง
นัก
นัก
คือกัน
ร้องนำฝ่ายชายมันนั่น
เฮ้ยนี่ก็บ่ธรรมดานี่นี่
มวยวอดิ
เสียงวะแม่
มาหากินแต่ละมันสิได้กินตลอดนั่นบ่
แมน
แมน
<laughs>
แม่นี่หลีนั่นน่ะเห็นมาว่าแต่มาหากินตะละ
ได้กินตลอด
กินตลอดเพราะว่างาน
ได้กินตลอดนะว่า
มาสู่มือ
เออ
มาสู่มือกินตลอดตลอดแต่มันย่ำบุญย่ำบ่บุญ
อืม กินตะละค้นลาบ
อืมแมนอันอีหลีอันนี้กินตลาคนลากแท้โดยตรง
อืม กินกินตะละโซกลาบพร้อม
บัดนี้อันนักร้องฝ่ายซ้ายนี่เป็นเงาเสียงของผู้ใดน่ะ
นักร้องที่ยึดพ้นสิทธิ์คำซอยเสียงคล้ายๆประมาณ
มันสีซ้ำใส่เ
โอ
นั้น
อาคืน้เล่ามึงจะโตดลงลง
แต่ว่า
ดีแล้วที่เธอไปมีแฟนใหม่
เออแม่
นี่
ต้องมีละ
นี่หลีแม่นี่หลีอ่ะ
เสียงมันเสียด
เนี่ย
เสียงไปทั้ง
เอา
มนต์
มนต์
พี่น้อง
คำหมอย
สิทธิ์เนาะ
มวนเด้อในคลิป
ตัว
อันนี้แม่นเสียงกิน
นี้นะครับ
มันกินตลา
ตะละ กินตะละเอา
อืมกินตะลามึงจะก่อนมึงรู้ไหม
โอ้เสียก่อนเลยนะ
เกิน
เอาจะคืนหัวคอมึงจะบาดก็คือบ่
ไอ้หักบ่ได้
อืม
อ่ะแตงโมแตงโมแตงโมลองมึงจะบาดด้วย
เออแตงโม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 ลูกโตรสหวานได้รับประทานเอกถึกใจ
คนน่ะเทิงมวนเทิงได้เลขเด้อพี่น้องเด้อ
น่ะ
อยากฟังกับตั้งมือถึงเลขก็ค่อยมาฟังสิเต้นระวงให้เมืองพร้อม
นะครับ อืม
ค่ะ
กินตะละ
ใส่ชุดแพ้แว่พุ่นละ
ครับ
เนาะ
กินตะลาพูนลาบค้นลาบพี่น้อง
เออถ้าเบิ้งว่าโค้งนี่จะเฮ็ดให้
ปิด ปิดซอยเลยเป็นบ่เสียสม
เสียชมที่ปิดซอย
ซื้อเท่าไหร่ปิดซอย
ห้าสิบบาท
<laughs> สิบบาท
สิบบาทสิปิดซอยพี่น้อง
อืม
อ่ามันต้องมี
อ้าวนี่นะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า
อ่าคันออกงวดนี้เป็นงวดที่หามันบ่แม่อ้อย
ที่ห้า
ครับสี่งวดติดแล้วแมันบ่
จ้า
งวดนี้มันใจหลายเปอร์เซ็นต์บ่
โอ้มั่นใจว่ามันเต็มร้อยอยู่แล้ววันนี้ก็ได้
เต็มร้อยพุ่นแล้วพี่น้องเอามันมัน
ของมาแข้งเราสุดเรียกคูณ
ครับ
ค่ะ